ทุกสายตา
เรือเที่ยวออก ออก
กระจายแล้วเข้าใจแล้ว
ออกมาแล้วนะครับโอ้จัดจ้านกันทั้งคู่เลยน้ำแตกกระจายฝีพายจัดจ้านเสื้อสีเหลืองนั้นเป็นเทพพรพระปิยะอุบลราชธานียุทธการนาวาเสื้อสีดำๆเขียวๆนะครับถือว่าเป็นสุดยอดคู่เรือโคจรมาพบกันในเที่ยวรอง รอบสองนะครับคู่ขี้สูสีซะเหลือเกินแพ้ตกรอบทันทียุทธการนาวาถ้าแพ้ตกรอบถ้าชนะไปเจอกับเจ้าแม่ประดูทองแพ้หรือชนะนี่
เอา ออกมาแล้วอย่างแรงกันขึ้นมาอยู่ล่องน้ำที่หนึ่งเทยุทธการนาวาล่องน้ำที่สองเทพรพระปิยะยังบดยังเบียดยังเตียดยังตีกันขึ้นมายังไม่ได้โมถ้าโมก็เป็นสมรักคำสิงใส่กางเกงลิงกาไทเกอร์ละวะเอาละเว้ยเอาละวะยังบดยังเบียดเตียดตีกันขึ้นมาอยู่เนี่ยยุทธการนาวาพยายามจะเบียดเบียดขึ้นม
โอ้พร
ยุทธการนาวาไอเสือร้ายไม่มีมาตายจากสัตหีบชลบุรีอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งใส่
า
โอ้โหสูสีสูสีแล้วกัน
เสื้อสีดำโอ้โหแรงเหลือเกินยุทธการนาวาไม่รู้มีไว้ไปทันอะไรมาสีไว้จัดจ้านเหลือเกินพรพระปิยะจากอุบลราชธานีว่าไงจะหนีได้หรือเปล่ายุทธการจะหนีพรปิยะได้หรือเปล่าเร่งแล้วสับแล้วเบียดแล้ว
อ้าว
โอ้โหคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับดูไม่ออกบอกไม่ถูกคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเรือคู่หยุดโลกคู่มัดอีกคู่หนึ่งไปไม่ดูไม่ได้แต่เสียใจจริงๆเสื้อสีเหลืองพรพระปิยะจากอุบลราชธานีเริ่มสับเริ่มเบียดเริ่มเสียดตีออกไปยุทธการนาวายุทธการนาวา
เดี๋ย วสับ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 หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ยุทธการนาวาหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่พรพิชัยสับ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 โอ้ยไล่หมดไล่พี่ไล่กี้กันขึ้นมาหัวก็พายท้ายก็เปิดเตลิดเปิดเปิงว้า
มีอะไรอะไรโอ้ยุทธการนาวารองน้ำที่หนึ่งฝีว่าจัดจ้านเหลือเกินไม่รู้กับพรปิยะโอ้โหใครจะเป็นหมูใครเป็นจ่าใครจะชูความรอบที่สองต่อไปว่าไงอะไรจะเกิดขึ้นยุทธการนาวาเหลืออีกประมาณอีกเยอะ
ว พรปิยะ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 
ยุทธการนาวายุทธการนาวา ยุทธการนาวายุทธการนาวา
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ครับเข้าไปแล้วมาดูนะครับสีน้ำเงินฝั่งยุทธการนาวาร่องน้ำที่หนึ่ง
แม่
พรพระปิยาจากโน่นแหละครับร่องน้ำที่สีเหลืองเดี๋ยวผลออกมาเป็นทางการยังไง
อุบลราชธานี
พี่น้องได้ลุ้นกันว่าถ้ายุทธการนาวาผ่านแล้วต้องไปเจอเจ้าแม่
ปั